มาวินมาวินครับ มาวินครับมาหาแม่เดินมาหาแม่มานะ เดินมาเดินเอาใหม่ เอาเดินเดินเอาใหม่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 ตั้งไข่ดูตั้งไข่ ตั้งไข่กันเกาะเกาะลูกเกาะเกาะยืนอ่ะ เกาะยืนนะ มา มาวินมาวินครับ มา เดินมาหาแม่มา หนึ่งหนึ่ง เอ๊ เก่งจับมือแปะแปะ โอ้โห นะผมมือแปะกันแปะแปะกัน อ่ะมาวิน มาวิน ทางนี้เร็วมา ดึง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  ตบมือแปะแปะกันตบมือให้หนูกันตบมือกันเอาอีกเอาอีกเอาอีกเอาอย่างเมื่อกี้แม่อย่างเมื่อกี้สนุกสนุกสนุกเอามา เดินโอ้โห ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะตบมือแปะกันตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะมือแปะแปะ อ่ะมือแปะแปะตบมือแปะแปะ ฮะ เอาแปะแปะกันแปะแปะกัน อาวิน อาวินครับเอาเดินมาดึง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  เอาเก่งจังเลย เก่งจังเลย แปะแปะกันแปะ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  อาวิน มาวินมา เดินมาเดินมา โอ้ยโอ้ย หนู มาวินเอ้ย มา มือแปะแปะ มือแปะกันแปะนี่